ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ อักขระมิติ กู้เฟิง เชื่อว่านอกเหนือจากผู้ควบคุมมิติกงจือยานแล้ว ไม่มีใครที่ต่ำกว่ามหาเซียนที่มีทักษะทางด้านมิติมากกว่าเขา เห็นได้ชัดว่าเขาไม่คิดว่าจางลั่วเฉินจะมีกลยุทธ์พิเศษใดๆ เป็นไปไม่ได้ที่จะเปิดเส้นทางบนกำแพงมิติ มีเพียงผู้อาวุโสแห่งพระราชวังเทพแห่งมิติเท่านั้นที่สามารถทำได้ เขาพูดอย่างเย็นชา หลี่ชิงไห่และคนอื่นๆก็พบว่ามันเป็นไปไม่ได้เช่นกัน แต่พวกเขาไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นเช่นนั้น อย่างไรก็ตามหลินเย่มีทักษะมากกว่าพวกเขา จักรพรรดิเทพผู้วิเศษเดินไปข้างหน้าเหมือนกับมังกรหรือเสือ ผีลินจะสนใจกู้เฟิงและพยายามอย่างเต็มที่ แจ้งให้เราทราบหากท่านต้องการอะไร การเปิดเส้นทางบนกำแพงมิตินั้นอันตรายมาก หากมีอะไรเกิดขึ้น ข้าหวังว่าจะมีใครสักคนจะสามารถดึงเขาออกมาจากดินแดนมรณะได้ จางลั่วเฉินกล่าวอย่างระมัดระวัง จักรพรรดิเทพผู้วิเศษกำลังจะพูด เสียงที่คมชัดของนางฟ้าเทียนฉู่ลอยออกมาก่อน ลั่วจียินดีช่วยท่าน นางสวมเสื้อคลุมสีขาวบริสุทธิ์และผ้าคลุมหน้า นางฟ้าเทียนฉู่เดินไปข้างหน้าโดยขั้นบันไดที่เหมือนดอกบัว นางมีกลิ่นหอมอ่อนๆเมื่อมาถึงอีกด้านหนึ่งของจางลั่วเฉิน อารมณ์ของนางก็สูงส่งและไม่มีใครเทียบได้ นางดูเหมือนโลกอื่น เมื่อเห็นคนสวยเช่นนี้ ในที่สุดคนคนหนึ่งก็เข้าใจว่า น่ารักพอที่ทำให้เมืองล่มจม หรือแม้แต่พระเจ้าก็ยังอิจฉาคู่รัก หมายความว่ายังไง หากสามารถอยู่ร่วมกับนางฟ้าเทียนชูได้ แม้แต่การละทิ้งวิถีเซียนก็ไม่เป็นไร พลุบ แหวนบนนิ้วของนางฟ้าเทียนชูเปลี่ยนเป็นสร้อยเส้นสีขาวบางๆ ที่พันรอบเอวของจางลั่วเฉิน มีเส้นแสงบางๆหลุดออกมาจากโซ่ และพันรอบร่างกายส่วนใหญ่ของจางลั่วเฉิน ขอข้าลองดูก่อน จางลั่วเฉินหยิบปากกาแกะสลักออกมา แล้ววาดอักขระมิติลงบนพื้น ตามรูปแบบที่แสดง รูปรากฏขึ้นจริงบนกำแพงมิติ มันขุดลึกไปเรื่อยๆ จางลั่วเฉินเดินเข้าไปในหลุมแล้ววาดอักขระมิติต่อไป หลังจากนั้นไม่นาน ทางเดินบนกำแพงมิติมีความลึกหลายสิบเมตร ผู้ฝึกฝนทุกคนประหลาดใจ พวกเขาไม่เคยเห็นกลยุทธ์มิติที่ทรงพลังเช่นนี้มาก่อน ดวงตาที่สวยงามของม่อเสียกูเบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆ นางร้องว่า มันคืออักขระแบ่งแยกมิติ ท่านหลินรู้จักอักขระขั้นสูงและน่ากลัวจริงๆ ไม่มีทางอ่ะ ในตำนาน อักขระแบ่งแยกมิติ เป็นอักขระที่น่ากลัวที่สามารถฉีกโลกทั้งใบได้ เป็นสิ่งต้องห้ามในพระราชวังเทพแห่งมิติ แม้แต่ผู้อาวุโสก็ไม่สามารถฝึกฝนได้ ลำคอของหลี่ชิงไห่แห้งผาก ดวงตาของกู้เฟิงแสดงออกถึงความไม่เชื่อ หลินเย่อายุเท่าไหร่ เขาจะทรงพลังได้ยังไง บรรดาเจ้านายนางกำนัน ท่านเทพและนางฟ้าทั้งปวงที่อยู่ในนั้นต่างก็ปลาบปลื้มพวกเขาเห็นความหวังในตัวของหลินเย่ จู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น เส้นทางใต้เท้าของจางลั่วเฉินพังทลายลงเป็นรอยร้าวมิติจำนวนนับไม่ถ้วนผนังด้านใดด้านหนึ่งเริ่มกดเข้ามา นิ้วของนางฟ้าเทียนฉู่ขยับและดึงจางลั่วเฉินออกมาพร้อมกับโซ่สีขาว ตุบ ทางเดินโล่งหายไปและรอยร้าวมิติก็กลับเป็นเหมือนเดิม ผีลิ้นเกิดอะไรขึ้น จักรพรรดิเทพผู้วิเศษถามทันที นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าใช้อักขระแบ่งแยกมิติ และข้าไม่คุ้นเคยกับมันดีพอ ข้าทำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆผิดพลาดเนี่ย จางลั่วเฉินยังคงรู้สึกหวาดกลัวโชคดีที่นางฟ้าเทียนชูรวดเร็วเลยช่วยเขาไว้ได้ทันท่วงทีมิฉะนั้นถ้าเขาตกลงไปในกำแพงมิติเขาอาจจะตาย แม้ว่าเขาจะมีคัมภีร์ลับกาลเวลาและมิติก็ตาม ข้าจะลองดูอีกสองครั้ง ข้าต้องทำได้สำเร็จ จางลั่วเฉินกล่าว จักรพรรดิเทพผู้วิเศษรู้สึกโล่งใจทันทีเขายิ้มและพูดว่า พี่หลินไม่ต้องรีบร้อนใช้เวลาของท่านอย่างระมัดระวัง ปลอดภัยไว้ก่อน นางฟ้าเทียนชูกล่าวเช่นกัน ตอนนี้จางลั่วเฉินกลายเป็นความหวังเดียวของพวกเขา เห็นได้ชัดว่าพวกเขาสนใจความปลอดภัยของจางลั่วเฉินและไม่ต้องการให้เกิดอะไรขึ้น เขากำลังจะเริ่มต้นอีกครั้งก็มีเสียงดังขึ้น ก่อนที่หลินเย่จะเปิดเส้นทาง ข้าเชื่อว่ามีบางสิ่งที่เราควรคุยกัน สตรีพันดาราเดินออกมาจากรถม้าแห่งดวงดาว ดูเหมือนนางจะหายดีแล้วนางเดินไปที่กำแพงมิติ จริงน้อยเจ้าต้องการหารือเรื่องอะไรเหรอ นางฟ้าเทียนชูกล่าว หลินเย่เป็นผู้ฝึกฝนมิติที่ข้าเชิญมาในราคาสุดคุ้ม หากเขาเปิดเส้นทางบนกำแพงมิติสำเร็จและนำทุกคนลึกเข้าไปในเขตแดนมิติ ข้าจะได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้พบ ข้าคิดว่าเจ้าไม่สนใจน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ซะอีก จักรพรรดิเทพผู้วิเศษถาม สิ่งต่างๆเปลี่ยนไป เนื่องจากมีโอกาสได้รับน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ข้าจึงต้องแบ่งปันรางวัลอย่างแน่นอน สตรีพันดารากล่าว ทันใดนั้นนางขมวดคิ้วเพราะนางพบว่าผู้ฝึกฝนหลายคนกำลังมองนางด้วยสายตาแปลกๆนางไม่สนใจว่าจะมีผู้ชายมากมายจ้องมองมาที่นางเพราะนางเคยชินกับมันแล้ว ผู้หญิงที่มีความสามารถอย่างนางโดดเด่นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ดึงดูดความสนใจได้มาก แต่แม้แต่นางฟ้าเทียนฉู่ก็ยังมองนางด้วยสายตาที่ต่างออกไปมันแปลกมาก สตรีพันดารารู้สึกกระอักกระอ่วนเนื่องจากการจ้องมองที่แปลกประหลาดเหล่านี้นางย้ายพลังต้นกำเนิดไปที่หูของนางและได้ยินสิ่งที่ผู้คนกำลังพูดทางกระแสจิตในทันที เจ้าเห็นไหมสตรีพันดาราเปลี่ยนชุดเช่นกัน จะบอกได้ไหมว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างนางกับหลินเย่ในรถม้าแห่งดวงดาวน่ะ นางเพิ่งบอกว่านางได้เชิญหลินเย่ได้ค่าใช้จ่ายมหาศาลไม่ใช่เหรอราคาอาจจะเป็นโอ้พระเจ้า สตรีพันดาราเป็นหญิงสาวจากอารยธรรมโบราณนางทำสิ่งนี้ได้ยังไงหากข่าวแพร่ออกไปนางจะยังรักษาตำแหน่งไว้ได้เหรอข้าได้ยินว่ามีบุคคลที่มีความสามารถมากมายในอารยธรรมพันดาราที่ต้องการตำแหน่งของนางน่ะ มันอาจจะไม่ใช่การแลกเปลี่ยนที่สกปรกนะ อาจเป็นไปได้ว่าหลินเยี่ยและสตรีพันดารารักกัน และพวกเขาก็เป็นคู่รักกัน หลินเยี่ยก้าวหน้ามากในวิถีมิติ ดังนั้นนางจึงมีคุณสมบัติสำหรับสตรีพันดารา เมื่อได้ยินข้อความเหล่านี้ สตรีพันดาราแทบจะกระอักเลือด การได้ยินที่พวกเขาบอกว่านางกับหลินเยี่ยมีอะไรกันในรถเป็นเวลาหนึ่งชั่วยามทำให้นางแทบจะบ้าตาย นางอยากจะจับพวกเขาทุกคนมาทุบตีจนแม้แต่แม่ของพวกเขาก็จำพวกเขาไม่ได้ แต่นางก็หยุดตัวเอง นางต้องใจเย็นๆยิ่งนางโกรธมากเท่าไหร่ พวกเขาก็คิดว่านางกับจางลั่วเฉินมีการแลกเปลี่ยนที่สกปรก อธิบายไปก็ไม่มีประโยชน์แล้ว ถ้านางไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของจางลั่วเฉินคำอธิบายใดๆจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง แต่ถ้านางเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของจางลั่วเฉินการขอแต่งงานก็ถูกเปิดเผยเช่นกัน เช่นเดียวกับความลับของนางในการที่นางมีความลึกลับเป็นความจริง สตรีพันดาราไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งนางจะตกอยู่ในสภาพลำบากเช่นนี้ นางอยากจะร้องไห้จริงๆ ทันใดนั้นผู้อาวุโสใหญ่ก็ออกมา ลินเยี่ยได้รับคำเชิญจากจิงน้อย นางจ่ายเงินจำนวนมากให้กับลินเยี่ย ดังนั้นจึงไม่ใช่ว่าจะไม่มีเหตุผลที่นางจะได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ ตั้งแต่ผู้อาวุโสใหญ่พูดคนอื่นๆก็ไม่คัดค้าน สตรีพันดารากัดฟันกรอดๆบังคับน้ำเสียงของนางให้สงบ นางพูดกับนางฟ้าทินชู พี่สาว เจ้าลงไปได้ให้ข้าช่วยเขาเอง ได้ นางฟ้าทินชู หยิบสร้อยสีขาวที่พันรอบเอวจางลั่วเฉินและถอยห่างออกไป ข้ารู้สึกว่าข้าทำงานได้ดีกับกับกับนางฟ้า จางลั่วเฉินรู้ว่าสตรีพันดาราไม่มีเจตนาที่ดี ดังนั้นเขาจึงต้องการรักษานางฟ้าทินชูแต่สตรีพันดาราได้ส่งโซ่เก้าเส้นออกไปแล้ว พวกมันโอบรอบตัวเขาและแต่ละเส้นปล่อยพลังที่แตกต่างกัน อาเย่ ไปแกะสลักอักขระซะ ข้าจะดึงเจ้ากลับมาในช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด ดวงตาของสตรีพันดาราเย็นชา โดยธรรมชาติแล้วจางลั่วเฉินไม่เชื่อนาง หากมีอันตรายจริงๆมันคงเป็นเรื่องแปลกยิ่งกว่าหากสตรีพันดาราช่วยเขา นางอาจฉวยโอกาสนี้ฆ่าเขา อุ้ยเฉินจริงถ้าเจ้าไม่ช่วยข้าจริงๆ เจ้าจะไม่ได้รับน้ำพุศักดิ์สิทธิ์หรือความลึกลับเป็นความจริงของข้า จางลั่วเฉินพูดด้วยกระแสจิต นิ้วของสตรีพันดาราสั่นด้วยความโกรธ จางลั่วเฉิน เจ้าทำลายข้า เจ้ารู้ไหมว่าพวกเขาพูดถึงเรายังไง รู้แล้วอย่างนั้นเหรอ มันก็แค่มีอะไรกันในรถเอง จางลั่วเฉินยิ้มและไม่ใส่ใจหลังจากหยุดชั่วคราวเขาพูดว่า นี่เป็นความผิดของเจ้านะไม่ใช่ของข้า ถ้าข้าเสียชื่อเสียงเจ้าจะเสียชีวิต ครั้งนี้จางลั่วเฉินต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้นางสงบลง ความสุขและโศกนาฏกรรมมาพร้อมกันนี่อาจจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับเจ้า นี่อาจไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอย่างนั้นเหรอ จางลั่วเฉินกล่าวว่า สิ่งนี้สามารถท้าทายความคิดของเจ้า พวกคนจะเติบโตได้ต่อเมื่อพวกเขาสามารถทนต่อปัญหาและความท้าทายได้ ดูอัจฉริยะระดับต้นเหล่านั้นสิ พวกเขาสนใจว่าผู้คนคิดยังไงเกี่ยวกับพวกเขาหรือไม่นะ เป็นเพราะจิตใจมั่นคง ไม่ถูกคนอื่นมากระทบกระเทือน ใครจะสนใจว่าคนอื่นคิดยังไง เจ้าไม่เคยเจอปัญหาในชีวิตเลย เจ้าไม่เคยถูกดูถูกเหยียดหยาม ดูหมิ่นหรือโกหกด้วย เจ้ายืนอยู่สูงเกินไปและไม่แปดเปื้อนเหมือนนางฟ้า นั่นเป็นสาเหตุที่ความคิดของเจ้ามีข้อบกพร่อง ถ้าเจ้าผ่านจุดนี้ไปได้ ความคิดของเจ้าจะเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน มันจะง่ายกว่ามากในการเข้าถึงขั้นมหาเซียน เมื่อได้ยินสิ่งนี้ อารมณ์ของสตรีพันดาราก็ดีขึ้น อย่างไรก็ตาม ในไม่ช้านางก็พูดอย่างเย็นชาว่า ไม่ว่าเจ้าจะพูดอะไร มันก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าเจ้าทำลายข้า วาดในขณะของเจ้าไป ถ้าเจ้าทำพลาดอีก ข้าจะไม่ช่วยเจ้าอย่างแน่นอน การแกะสลักอักขระแบ่งแยกมิตินั้นเสี่ยงมาก และเป็นการยากที่จะไม่ผิดพลาด จางลั่วเฉินไม่ต้องการน้ำพุศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปแล้ว เขาอยากจะหนีจริงๆ แต่โซ่เก้าเส้นดักเขาไว้ที่นั่น เขาไม่สามารถหลบหนีได้ เขาทำได้เพียงดึงประสาทให้ตึง และตั้งสมาธิไปที่จุดสูงสุด เขาแกะสลักอย่างระมัดระวัง เกรงว่าจะผิดพลาด เมื่อเวลาผ่านไป เส้นทางที่เปิดโดยอักขระแบ่งแยกมิติก็ยาวขึ้นและนานขึ้น เบื้องหลังของเขาสี่พันดาราเห็นเหงื่อไหลออกมาที่คอของจางลั่วเฉิน ในที่สุดรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของนาง การถูกควบคุมโดยจางลั่วเฉินในคัมภีร์ลับกาลเวลาและมิติทำให้นางหดหู่ใจมาก ตอนนี้นางต้องการให้จางลั่วเฉินมีประสบการณ์ที่มีคนอื่นควบคุมความเป็นและความตายของเขา อาจเป็นเพราะจางลั่วเฉินระมัดระวังมาก ครั้งนี้เขาจึงไม่ได้ทำผิดพลาด เขาทะลวงกำแพงมิติได้สำเร็จ เปิดเส้นทางที่ยาวกว่า หกสิบ เมตร สตรีพันดาราขมวดคิ้ว รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย อักขระแบ่งแยกมิตินั้นก้าวหน้าและซับซ้อนมาก แต่ผู้ชายคนนี้ทำสำเร็จจริงๆ เขาควรจะตายไม่ใช่เหรอ ผู้ฝึกฝนของนิกายอารยธรรมโบราณต่างก็มีความสุข พวกเขาพุ่งเข้าหาเขตแดนมิติภายในกำแพง จางลั่วเฉินเป็นคนแรกที่มาถึงอีกฝั่ง แต่ก่อนที่เขาจะได้ฉลอง เขาก็ได้พบกับปานหยินโบราณที่คุ้นเคย หัวใจของเขาจมดิ่งลงทันที และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน